เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะขอต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมากันอีกครั้งกับการสรุปเนื้อเรื่องนิยาย KONOSUBA เล่มที่ 14 บทที่ 3 นั่นเองสำหรับบทที่ 3 นี้เนี่ยทิ้งระยะจากคลิปก่อนหน้านี้ไปค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะถ้าใครที่เริ่มหลงๆลืมๆแล้วก็สามารถไปย้อนฟังอีกรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับมาฟังคลิปนี้ได้นะครับในส่วนของบทที่ 3 นี้เนี่ยเนื้อเรื่องก็ยังคงวนอยู่กับการเข้ารับการทดสอบเพื่อเป็นหัวหน้าเผ่าของยุนยุนอยู่นะฮะแต่ก็ใกล้จะจบแล้วแหละเป็นบทสุดท้ายแล้ว แล้วในบทที่ 4 เราก็จะได้รู้ผลกัน ถ้าใครพร้อมที่จะไปฟังเนื้อเรื่องแล้วก็ไปกันเลยไป้าย บทที่ 3 ขอความสงบสุขในช่วงไม่กี่วันนี้ เช้าวันต่อมารักเนสเล่าว่าได้ยินมาว่าการทดสอบด่านแรกเนี่ยเป็นการแก้ไขปริศนาแต่เนื่องจากอุปกรณ์เวทมนต์ที่ใช้ตั้งคำถามเนี่ยขาดตลาดเนื่องจากถูกเมกุมินทำลายพังหลายครั้งก็เลยเปลี่ยนการทดสอบมาเป็นการโพสท่าแนะนำตัวแบบเท่ๆจนกว่าพวกเผ่าโคมะจะพอใจเนี่ยก็เลยทำให้ดักเนสรู้สึกอับอายมาก ส่วนตอนนี้เมกุมินเนี่ยถูกพาตัวไปในฐานะผู้ต้องสงสัยเรื่องเหตุระเบิดเมื่อคืนวันนี้อควอก็เลยเสนอตัวว่าจะไปเข้ารับการทดสอบกับยุนยุนเองส่วนคาซึมะกับดักเนสเนี่ยจะไปรับตัวเมกุมิน ขณะที่เดินอยู่ในหมู่บ้านทั้งคู่ก็บังเอิญไปเจอกับมิซึรุกิเข้าก็เลยถูกเข้ามาทักแม้ว่าคาซึมะเนี่ยจะทำท่าทีว่าไม่อยากคุยด้วยแต่สุดท้ายก็ได้คุยกันมิซึรุกิเล่าว่ากำลังตามหาเทวพันธ์ที่หนีมาอยู่เพราะว่าท่านเอริสเนี่ยมาเข้าฝันแล้วก็บอกว่าให้ใช้เทวพันธ์นั้นเนี่ยในการกอบกู้โลก แต่ว่าวันหนึ่งเจ้านั่นเนี่ยเขียนข้อความทิ้งไว้ว่าคนที่พึ่งพาพลังของดาบปีศาจยังมีพลังไม่มากพอที่จะใช้งานฉันได้จงออกเดินทางเพื่อตามหาฉันที่ทำภารกิจนั้นซะ คาซึมะรู้ดีว่านั่นเป็นแค่ข้ออ้างที่จะมาหมู่บ้านโคมะที่ขึ้นชื่อว่ามีสาวสวยอยู่เยอะเท่านั้นแหละ หลังจากนั้นมิซึรุกิเล่าต่อว่าตอนนี้กองทัพราชาปีศาจเนี่ยกำลังหมายตาเมืองเอ็กเซลอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการตามหาอคอถ้ากังวลเนี่ยก็ให้ซ่อนตัวอยู่ที่หมู่บ้านนี้หรือว่าเมืองหลวงไปก่อนก็แล้วกัน ก่อนที่จะเดินจากไป ดักเนสเนี่ยก็ชวนคาซึมะไปเดินเล่นในหมู่บ้านสักพักก่อนที่จะไปรับเมกุมินแต่ระหว่างที่เดินอยู่เนี่ยก็บังเอิญไปเจอเมกุมินเดินอยู่ในเมืองพอดีเมกุมินก็เลยเสนอว่าอ่ะเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวร้านที่เคยทำงานพิเศษอยู่แล้วกัน พอเดินเข้าไปในร้านเนี่ยเมกุมินก็ถูกพวกเผ่าโคมะที่รู้จักล้อชื่อว่าเป็นจอมเวทตลกอันดับหนึ่งของเผ่าบ้างที่ใช้ได้แค่เวทระเบิดบ้าง แล้วก็เลยเกิดโมโหแล้วก็ไปหาเรื่องคนพวกนั้นจนโดนไล่ออกมาจากร้าน สุดท้ายทั้ง3คนก็เลยสรุปว่ากลับไปกินข้าวที่บ้านเมกุมินแทนแล้วกัน คืนเดียวกันขณะที่คาซึมะกำลังนอนเล่นอยู่ที่บ้านเมกุมินอคอที่เพิ่งกลับบ้านจากที่ไปเข้ารับการทดสอบกับยุนยุนเนี่ยก็เดินร้องไห้เข้ามาในสภาพเลอะโคลนไปทั้งตัวพอถามดูอคอก็เล่าให้ฟังว่าแบบทดสอบในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องการใช้ดวงโดยให้ผู้เข้าทดสอบเนี่ยเลือกประตูที่ถูกต้องแล้วก็ให้วิ่งชนประตูเข้าไป คาซึมะเนี่ยก็เข้าใจทันทีว่าอ๋อเป็นเหมือนในรายการทีวีญี่ปุ่นที่ถ้าเลือกผิดบานเนี่ยก็จะวิ่งตกบ่อโคลน น่าสงสารที่เรื่องดวงของอคอเนี่ยดันแย่กว่าใครเพื่อนเลยนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ผ่านการทดสอบมาได้ ระหว่างนั้นดักเนสเนี่ยบอกแม่ของเมกุมินด้วยท่าทีเขินว่าคืนนี้ไม่อยากให้คาซึมะนอนห้องเดียวกับเมกุมินเพราะว่าช่วงกลางวันเพิ่งไปเดทกันมาแต่คาซึมะเนี่ยก็พูดกลับไปว่านั่นน่ะคิดไปเองยุยยุยก็ไล่สลีปใส่ดักเนสทันที ยาฮูเตียงของเด็กสาววัย14แต่คนนี้พูดอะไรกันคะ หลังจากที่ดักเนสหลับไปแล้วก็ทำกับแกล้มให้อควอแล้วคาซึมะก็มาที่ห้องแล้วก็กระโดดไปนอนกลิ้งบนเตียงของเมกุมินทันที สงสัยอยู่นานแล้วคาซึมะไม่ได้เป็นโลลิคอนใช่ไหมคะไม่ได้มาชอบแค่เพราะตัวเล็กใช่ไหม เสียมารยาทจริงฉันน่ะชอบของใหญ่ๆแบบดักเนสเนี่ยถือว่าเป็นอุดมคติเลยละ ไม่ได้อยากฟังแบบเจาะลึกหรอกแต่ถ้าไม่เป็นโลลิคอนก็แล้วไปเห็นถูกไอริสกับโคเมโกะอ้อนหน่อยก็ดูชอบใจก็เลยรู้สึกกังวล หลังจากนั้นเมกุมินก็ขึ้นมานอนจับมือคาซึมะแล้วก็คุยเรื่องแบบทดสอบในวันพรุ่งนี้อย่างเป็นห่วงว่าการทดสอบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเข้าไปอยู่ในป่าโฮมะที่มี monster อันตรายทั้งคืนคาซึมะห้ามไปเด็ดขาดเพราะว่าถ้าไปเจอมาระเบิดโมกุนินนินแล้วโดนระเบิดตายแม้แต่อคอก็ไม่สามารถชุบกลับมาได้ แต่พอคิดดูแล้วว่าดักเนสที่โจมตีไม่โดนกับอคอที่น่าจะมีพวก undead แห่มาตลอดเนี่ยก็ไม่น่าเป็นทางเลือกที่ดี พอเมกุมินเห็นคาซึมะตั้งใจคิดอย่างจริงจังเนี่ยก็มองมาด้วยนัยน์ตาสีแดงชาดแล้วบอกว่า พอเห็นคุณพยายามอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อใครคนอื่นนอกจากฉันแล้วเนี่ยมันรู้สึกอิจฉายังไงไม่รู้นะ พอพูดจบทั้งคู่เนี่ยก็เขินจนพูดไม่ออกเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ห้ามเข้ารับการทดสอบนะคะเมกุมินย้ำอีกทีก่อนจะดึงผ้าห่มมาคลุมโปงด้วยความเขินอาย เช้าวันต่อมาเมกุมินถูกเข้ามาชาร์จถึงบ้านเพราะเกิดเสียงระเบิดปริศนาขึ้นเมื่อคืนแล้วก็ถูกพาตัวไป คาซึมะเนี่ยหันไปถามยุนยุนที่กำลังอึ้งว่าการทดสอบวันนี้เนี่ยจะเอายังไงดีอคอก็รีบปฏิเสธทันควันส่วนดักเนสเนี่ยก็ทำท่าทีลำบากใจไม่แปลกที่ทั้งคู่จะปฏิเสธ คาซึมะเนี่ยก็ไม่สามารถไปได้เพราะว่าโมกุนินนินจะเพ่งเล็งคนที่มีผมกับนัยน์ตาสีดำเป็นพิเศษเหมือนคนญี่ปุ่นดังนั้นก็เหลือตัวเลือกสุดท้ายเป็น นี่คือเทวพันธ์ชื่อไอกิสคุงคาซึมะแนะนำไอกิสให้ยุนยุนรู้จักแล้วฝากให้ช่วยเป็นคู่เข้ารับการทดสอบวันนี้แทน ตอนแรกยุนยุนเนี่ยก็รู้สึกไม่มั่นใจนะแต่ไอกิสทำจากโอริฮันคอนที่กัน skill กับเวทมนต์ได้รวมถึงยังมีพลังป้องกันที่ไร้เทียมทานยิ่งกว่าดักเนส สุดท้ายยุนยุนก็เลือกที่จะเข้ารับการทดสอบคู่กับไอกิส ตอนแรกไอกิสเสนอว่าให้ save จุด teleport เอาไว้ในป่าแล้วตอนกลางคืนก็ไปนอนที่เมืองอื่นแล้วค่อย teleport กลับมาตอนเช้าก็สิ้นเรื่องแล้วแต่ยุนยุนตั้งใจว่าจะต้องผ่านบททดสอบนี้ได้ด้วยฝีมือของตัวเอง ตอนนี้ยุนยุนใส่ไอกิสเข้ารับบททดสอบอยู่ระหว่างนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ควรคุยกันว่าเป็นเทวพันธ์แต่ทำไมมัวมาเที่ยวเล่นแถวนี้แทนที่จะไปช่วยปราบราชาปีศาจ ไอกิสเนี่ยก็บอกว่าแบบนั้นน่ะมันน่าเบื่อ ระหว่างที่คุยกันอยู่ก็มี monster โผล่มาจริงๆแต่ยุนยุนที่ใส่ชุดเกราะอยู่ก็ทำให้ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ก็เลยจำเป็นต้องออกมาเพื่อที่จะต่อสู้ จบบทที่ 3 ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการสรุปเนื้อเรื่องนิยาย KONOSUBA เล่มที่ 14 ในส่วนบทที่ 3 นั่นเอง ถ้าเกิดใครหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคลิปมันสั้นจังเลยก็เพราะว่าในบทนี้เนี่ยคือ มันมีหน้าจำนวนเยอะนะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นน้ำทั้งนั้นเลย ตัวเนื้อเรื่องจริงๆมันก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นแบบ เถียงกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ตบตีกันแบบค่อนข้างที่จะไม่มีสาระเท่าไหร่ ผมก็เลยตัดออกเพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวเว่นเวอร์เกินไปนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยมาอีกครั้งหนึ่งที่เราห่างหายกันไปนานเลยนะฮะ คลิปนี้เนี่ยจริงๆผมก็เขียนสคริปต์เอาไว้ตั้งแต่ช่วงท้ายๆปีแล้วแหละ แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสมาอัดเสียงตอนช่วงปีใหม่วันหยุดปีใหม่นี้เองนะครับ แล้วก็พยายามรีบทำให้เร็วที่สุดเลย เพื่อที่จะมาลงให้ทัน Happy New Year ทุกคนนะฮะ ก็ถือโอกาสนี้ในการ Happy New Year คนดูทุกคนด้วยนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะ 2025 สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมกันอยู่ หลังจากนี้ก็ฝากตัวด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะ ในส่วนของบทที่ 4 เนี่ยผมคาดว่าน่าจะมีเวลาทำได้เร็วที่สุดเดือนมีนานะครับ เพราะว่าช่วงเดือนมีนาผมก็จะสอบ final พอดีแล้วก็จะปิดเทอมยาว หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีเวลามานั่งอ่านเล่มใหม่แล้วก็เขียนสคริปต์แล้วก็อัดเสียงตัดต่อได้อย่างเต็มที่แบบไม่ต้องรีบร้อนแล้วนะครับ ฝากทุกคนตั้งตารอกันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้